โอ
แม่งหล้อกให้อยากแล้วก็จากไป
ย เออเฮ้ยกดใช่ไหมเนี่ยอืออือกดอืมรัวปุ่ม
เออ แป๊บหนึ่ง
เฮ้อเฮ้อ
ยังโหลดอยู่เลย
มาแล้วเฮ้อ รัวนี้ยังรอตกไปนี่เพราะกูเลยเนี่ยอืมเป็นไงล่ะ
รอแป๊บหนึ่งกูยังโหลดอยู่เลย
อ่าฮะก็เป็นฉากกูโชว์หล่ออะไรเงี้ย แล้วแม่งก็หนอนชาเขียวตัวเดิมก็มาอีกแล้ว เงียบ หนอนชาเขียวนะกลับมาอีกแล้ว
ฉากรถเข้ามา
มันกลับมาอีกแล้วหนอนชาเขียวอืมกินกินเข้าไปอีก อืมสนุกไหมเนี่ยมึงเนี่ยอืม เอาละเดี๋ยวรอรอรอฝั่งนู้นด้วยอ่าโอเค
เอาละกูโหลดกระสุนให้มึงขึ้นไปยิง
ให้ จัดให้เดี๋ยวกูหยิบไปสักอันหนึ่งก่อน เผื่อไว้ขึ้นทางไหนวะทีนี้ ปีนขึ้นนี่แหละ เอาแม่งไม่ได้ เอ่อคือมันขึ้นทางไหนครับพี่
ไม่รู้หาทางขึ้นเอง
อ่ะวิ่งเข้านี่ก่อนแล้วกัน
แต่กูขึ้นได้แล้วเว้ย
ไม่ใช่ฝั่งนี้ เฮ้ยมีที่ชาร์จที่ thermal energy ด้วยดีมาก นี่ปะ
คนยิงต้องชาร์จนะ
โอเค กูชาร์จเผื่อไปแล้ว มามามา
ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย
แป๊บแป๊บแป๊บอุ้ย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  วางวางไว้ให้วางไว้ให้กูขึ้นแล้ว ขึ้นทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมโอเคเอาขึ้นเฮ้ยขึ้นดิขึ้นเออขึ้นมา ShopperKung อยู่ทางไหนบอกด้วยอยู่ฝั่งไหนบอกด้วย ตอนนี้กูหัน
อยู่ขวา
กำลังหันอยู่โอ้ยหันช้ามาก เออหันช้ามากเลยอ่ะเออ
ขวาขวาขวามาแล้ว
หันจูหันอยู่มันหันไม่ทันเนี่ยอ่า อื
ยิง
มยิงก่อนหนึ่งนัด reload reload เลย reload เงินไง อ่า อ่าเข้ามาแล้วบอกด้วยอยู่ฝั่งไหน มาทางเดิมนะดีมาก
นั่นแหละทางเดิม
ขึ้นมาทางนี้ก็ดีมาก
ยิงตามมันยิงตามมัน
เดี๋ยว
ตามมันตามมัน
โดนลงไป เหมือนเหมือนเหมือนจะไม่เต็มที่ขออีกนัดขออีกนัด เดี๋ยวเล็งดีๆ มันช้าเหลือเกินการหันเนี่ยอืมโดนเข้าไป ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอีกนัดอีกนัด
แป๊บนึง
เร็วครับ อืมโดน first strike เรียบร้อยแตก ไอตาซิน
recharge กระสุนก่อน
ไอตาซินจ่ายเข็มละห้าร้อย เร็วครับเร็วครับโหลดเข้ามาครับ ได้แล้วได้แล้วอืมโดนไปหนึ่งนัด
ได้แล้ว
แต่ยังไม่แตกยังไม่แตกเอามาอีกเอามาอีก
กระสุนไม่อยู่ฝั่งกูหมดเลยไอ้เชี่ยเอ้ย
อะไรเล่าไปเอามาแล้ว เร็ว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 
แหมแล้วที่ใส่กระสุนไม่มีอยู่ฝั่งเดียวด้วยนะ
<laughs> เร็วครับโหลดเร็วครับช่วงนี้มึงรีบกดเลยเร็วเร็ว นัดนี้แม่นแน่นอนนัดนี้เต็มเต็มแน่นอนครับ
เอ้ยเร็วดีวะ
เร็วเร็ว reload แล้ว
โหลดแบบปืน
reload แล้วเอ้ย เรียบร้อยขอแท็ก กระจายครับงานนี้ มาแล้วอีกหนึ่งนัดได้แน่นอนนัดนี้ หันแล้วหันป้อมปืนรอแล้ว โดดโดดไปมึงโดดไปโดดมาอย่างงี้ เร็ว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 มันไปแล้วไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว ทันไหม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 เร็ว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  มาแล้ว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 เร็วเร็ว
เฮ้ย เอาละเว้ย
มันมันไปแล้วไม่ทัน
ไม่เป็นไรชาร์จไว้ก่อนเว้ย
เออช้าไปก่อน แน่ หันช้ามากเลยหันไงเร็วๆวะ
เฮ้ยอีกข้างนึงหัน
หันอยู่ หันไปไหมเนี่ย กูรู้สึกว่ากูหันไปตอนนี้เออ หันช้ามากอะตอนนี้ อยู่ซ้ายใช่ซ้ายใช่ป่ะซ้ายใช่ไหม
อ่ะฮะ
<coughs> โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยไม่ทันโดนก่อน
รีบไปก่อน
เร็ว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  มึงจะมาขวานะกูยิงไม่ทันนะไม่บอกก่อนขวาเนี่ย ตอนนี้กูหันซ้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนวะ
อยู่ขวา
ขวา ชิบหายแล้ว เดี๋ยวหันอยู่ ช้ามากอะตอนนี้หันช้ามาก
เดี๋ยวจัดการไอ้นี่ไปก่อน
หันอยู่หันอยู่อย่าเพิ่งหันอยู่หันอยู่ ปืนแม่งหันโคตรช้าเฮีย โอ้ย ซ่อมเออไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม มันอยู่ไหนของมันวะเนี่ยกูหันไม่เจอเลยเนี่ยตอนนี้กูหันขวาไปอยู่ซ้ายกูอยู่หันซ้ายไปอยู่ขวา
เดี๋ยวจัดการซ่อมให้
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ซ้ายป่ะ
อยู่ในรถตอนนี้กูอยู่ในรถแป๊บนึงไม่เห็น
อ่ะฮะ
ตอนนี้ไอ้นี่อยู่
งั้นเดี๋ยวกูลงก่อนกูดูก่อน
เปิดระบบทำความเย็นอยู่
เอ้าเชี่ยแม่งอยู่ขวากูอยู่ซ้ายจริงด้วยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ผิดตลอด กูผิดตลอด หันก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยหันช้าซะเหลือเกินนะเนี่ยมึงเอ้ย เนี่ยมีมีเอมีเอขีดบินผ่านหน้า อ๋อ
อู้ อู้ตกรถ
ไม่
ไอ้เหี้ย
โอเคหันมาแล้ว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  อืมแจกแจกเข้าไป มา reload reload จะเอาคืนแล้วหลายทีแล้วมึงสับกวากกูมึงสับขาหลอกกูอืม แตกไอ้ดัซินจ่ายเข็มละห้าร้อยโหลดปืนมาโหลดปืนมาเสร็จ นัดนี้เพื่อก๋วยเตี๋ยวเรืออืม
แป๊บนึง
กระสุนเพิ่มโว้ยต้องกระสุนเว้ย กระสุนครับเร็วครับ ผมจะชนแล้วแหละจะชนกูแล้ว โหลดเข้ามา
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหนีไปแล้ว ไม่ทันโว้ย โอเคกูจะหันไปหน้าไปตรงกลางรถไว้เพราะว่าถ้ามันถ้ามันมาขวาจะหันทันมาซ้ายจะหันทัน จะหัน
หันกลางไว้ก่อนดีกว่า
หันกลางไว้ก่อนใช่
หลัง
เอา
ขวา
มาหลังที่นี่ชิบหายแล้วจะหันทันไหมเนี่ย <coughs> แฮะแม่งโคตรหันช้า
เยอะไปแล้วไปเรื่อย
อ่าหันเร็วเร็ว
ไม่ทันแล้ว
เร็ว ปืนโคตรช้าโอ้ยโดนเข้าไปหนึ่งนัดหนึ่งที ไปยัง โอเคว่าว่าเราหันหลังไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามันมาซ้ายขวาจะได้หันถูกเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทางเดิมทางเดิม
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน อยู่ไหนพี่ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ขวาอยู่ขวาไปไหนละไปไหนละ
อยู่ตรงกลางไว้ก่อนอยู่ตรงกลางไว้ก่อน
อ่าฮะ มายังมายัง
มาทางเดิมแล้วมาทางเดิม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 
ขวาใช่ไหมขวาใช่ป่ะ
ใช่
โอเค อืมยิงไว้ก่อนยิงป่าไว้ก่อนจะไม่ให้มันกัดรถเรา อ่ะโอ้โห มา อยู่ไหนบอกมา อยู่ไหนเอ่ย เห็นไหมอยู่ไหนเห็นไหม มันอยู่ไหนเอ่ยเห็นเปล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ไหนแล้ว
อยู่ขวามือมึงอะ
ฮะ
ขวามือมึง
เอาตามรถไฟตามรถไฟรถไฟอ่ะ อ๋อเห็นแล้วโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วหันมาแล้ว โคตรแม่งโคตรหันยากไอ้เหี้ย อืม อ่า
เดี๋ยวพอโหลดนัดนี้แล้วเดี๋ยวลงไปโหลดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
อ่าตูมหนึ่งนัด
ทำความเย็น
ยิงเข้าไป เฮ้ย ชนรางอีก อันหน่อยเนี่ย
โหลดระบบเอทำความเย็นแป๊บนึง
อื มชน
ไปก่อน ได้อีกนัดหนึ่งอ่ะ
มีเรื่องมีเรื่อง เอาอ่า อืมเอาไม่โดนชิบหาย เร็วรถมารถมารถ
ไม่ทันแล้วเว้ย
อื
เพราะตอนนี้ต้องเปิดไอ้นี่ก่อนระบบทำความเย็น
ม ปืนร้อนหมดละ ไปละหนีไปละ โอเคเดี๋ยวกูลงดูเองดีกว่าว่าอยู่ฝั่งไหนก็จะหันถูก หันยากซะเหลือเกิน
ขึ้นมาให้แล้วนะ
โอ้มาแล้ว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  กูขับต่อแล้ว อืมหันหันช้าเหลือเกินอือ อ่าอยู่ไหนแล้ววะ เอ้าดำหนีไปแล้ววะ
ดำหนีไปแล้วอยู่ข้างหน้า
อ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเห็นข้างหน้าแล้ว ยิงดีไหมวะเอามาหันดำไปแกแม่งไม่ทันเลยกู ขึ้นมานี่อ่าขึ้นมานี่เสร็จ เอาแดกซะแดกซะ โหลดมาโหลดกระสุนมาอ่า รถไฟจะพังนะ <laughs>
เฮ้ยทำไมไม่มีกระสุนแล้ววะ
เยส
เหี้ยเอ้ย
มันต้องใช้อะไรในการช่วยหมุนเปล่าวะ
หันตรงๆกันดิ
อ๋อเนี่ยมันต้องให้ช่วยนี่หมุน อ่า rotation อ๋อ อ๋อ get แล้ว get แล้วมึงต้องใช้ต้องมาช่วยกูหันด้วยเข้าใจป่ะ
เออ
อืมไม่งั้นกูหันไม่ทันหรอก สุดหมดสุดหมดกระสุนหมด นี่ ammo
ก็ไม่มีกระสุนนี่แหละตอนนี้ต้องหันก่อน
ฮะ
มันไม่มีนี่
โอ้ย
หันหันหันประตูไอ้นี่กลับที่เดิมก่อนไอ้หันปืนกลับที่เดิมก่อนเพราะว่าเคนมันต้องหยิบลูกกระสุนออกมา
แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ เปิดนี้ก่อนเปิดนี้ก่อน อ่ะ หมุนละหมุนละ โอเคหมุนละได้ยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง ซ่อมรถก่อน
โอ้มาแล้วมาแล้ว อย่าอย่าชนอย่าชนอย่าอย่าเดี๋ยวหันอยู่ อืมยิงเข้าไปคอ fighter นี่ได้ ammo กระสุนเนอะเพื่อนดีมากโหลดเข้าไปเพื่อนโหลดเร็ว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  โหลดต่อเองไม่ต้องห่วงขึ้นอืม อือหือ มาโหลดเข้ามาแล้วกระสุน
โอเค
กระสุนมาแล้ว อืม เอาไม่โดนหลบมึงหลบทันอีกโอ้ <coughs> กระสุน <coughs>
เฮ้ย
นี่เป็น ammo ต้องการกระสุนด่วน
แป๊บหนึ่งกระสุนแม่งอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเว้ย
เฮ้อโอ้หันผิดด้าน <coughs> หันทางไหนหันทางไหนเจ้าหัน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 ป้อมปืนให้ หันแบบ manual เลย หันแบบด้วยด้วยตัวคนขับแม่งช้าหันด้วย
หัน
manual เร็วกว่านี่ต้องหันกดเอาเองเนี่ย
นั่นแหละหันกลับทางเดิมนั่นแหละถูกต้อง
อ่าฮะ โอ้ยมาอีกแล้ว ยิงด้วยปืนกลก็ได้อะ
โหลดกระสุนนะเว้ยแป๊บนึง
จ้ะ ขึ้นละกูขึ้นรอละ ดึงเข้ามา ใครได้ไปช่วยหันหน่อยดิ หันช้าเหลือเกิน
แป๊บนึง ไหนว่าที่หัน
นั่นแหละนั่นแหละไอ้ตรงที่มึงยืนนั่นแหละนั่นแหละ ได้ไหม ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วถึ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 งแล้ว อ่าหันมาแล้วโดนงี้มีโดน อื เข้าเปล่าเข้าแต่กระสุนหมดแล้ว Ammo อันนี้ ammo กระสุน ลูกน้องนั้นก็ยิงลูกน้องไป โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะ กระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้ว เฮ้ยหมุนอะไรของมึงเฮ้ย
ผิดด้านเหรอไอ้เหี้ย
เออ นั่นไงโดนแล้ว
โอ้
เออหมุนหมุน
ล่วง
มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเฮ้ยกูงงทางแล้วเนี่ย โอเคหมุนขวาอีกหมุนขวาไปอีกหมุนขวาอีกรัวๆเลยรัวๆเลย เร็ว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  โอ้ยวุ่นวุ่นเหลือเกินตอนนี้วุ่นเหลือเกิน ขึ้นก่อน reload กระสุนก่อนอ่ะ ไปไหนละไปไหนละ อยู่ที่เดิมโอ้มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอเคอยู่ทางนี้แหละยิงง่าย หันมาพอดี อย่า อ่า หนานิดนึงอีกนิดนึงเออขึ้นหน่อยขึ้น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 อ่านิดเดียวอ่าตึ้ม
หันไปก่อน กูปืน
โดนเข้าไปโดนเข้าไป reload อ่าใส่มา จัดไป จัดไปอ้าวเออเละเละ กระสุน
แป๊บนึง
ammo นี่เป็น ammo เฮีย โอ้โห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 อะไรยิงมาเยอะแยะเลยเฮ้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 ย ยิงเยอะแยะเหลือเกินเนี่ยเฮ้ย ยิงยิงยิงช่วยไปก่อนยิงไปก่อนธรรมดาไปก่อนช่วงนี้
กระสุนมาแล้วเว้ย
เร็ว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  มันดำดินหนีไปแล้ว โอ้โห เหนื่อยแม่งเหนื่อยจริงภารกิจนี้
เฮ้ยไปหมุน
เฮ้ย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  โอเคหันหันหันซ้ายเต็มกำลังกดก่อนช่วงนี้ซ้ายเต็มกำลัง อืม หันซ้ายไป มันอยู่ไหนแล้ว โอเคหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย มันมาแล้ว อ๋อ
อ้าวอืม
ไม่ทันนะยังไงไม่ทันนะกูว่า เดี๋ยวดูก่อนมันจะมาทางไหนต่อทีนี้ซ้ายหรือขวา เออ มาซ้ายเถอะมาขวาเถอะอ่าสะดวกพี่และน้องงานนี้ โอเคกระสุน มาแล้วงานนี้มึงมึงโดอ้าวดำไปอีกแล้วปัดโทเอ้ย รีบดำอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นมาดีมาก เฮ้ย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  ยิงไปก่อน ใส่กระสุนและลงไปน้องลงไปอย่ามากัดรถพี่ รถพี่เป็นรอยอย่ามาน้องอย่ามา อยู่ไหนละ มันอยู่ไหนละ บอกว่าขึ้น
แป๊บนึงโหลดศูนย์ให้ก่อน
อ๋อขึ้นทางนี้อีกไม่ทันหรอกใครจะไปทันโถเอ้ย หันขวาเต็มกำลังขวา อืมหมุนเข้าไป หมุนป้อม เร็ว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 
เนี่ย unable to enter ขึ้นไปดีวะ
กูขึ้นแล้วช้าอืมช่วยหันหน่อยช่วยหันหน่อยเร็ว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 อ่าดีมากช่วยหันหน่อยช่วยหันหน่อยเออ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 อย่างงี้ค่อยเร็วขึ้นหน่อยอู้ ดีมากหันเร็วขึ้นเยอะ โอเคนิดนึงนิดนึงนิดนึงขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิอย่า
ไปเอากระสุนให้เว้ย
โอ้ย หมายถึงมันเนี่ยยังอย่าเพิ่งไปอย่างไอ้ตัวเนี้ยอย่าเพิ่งไปโดน
โดนมาวะ
โดนโดนแต่ว่าไม่โดนจุดอ่อนมัน กระสุนมันช้าไปหน่อยนึง โอ้โหแม่งยาวมากเลย <laughs> ภารกิจนี้แม่งโคตรยาวอ่ะ โอ้เหนื่อย
โหลดกระสุนให้
หมุนแมนนวลแล้วกัน น่ะมามาวันนี้จริงด้วยกูว่าแล้ว
มันดำลงมาแล้ว
เอา
โหลดปืนตรงไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วจริงๆด้วย
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
ซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
หันซ้ายหันซ้ายเต็มกำลัง
รถไฟนะจากรถไฟนะโอเคมาแล้ว ยิงป่าเข้าไปก่อน ลงไปแกมึงลงไปแกนะ เดี๋ยวมีเรื่องงานนี้
ไม่มีคนโหลดกระสุนอีก
เอ ไอ ไม่ช่วยหรอก โอ้ยมาฝั่งนี้อีกแล้ว หันหันเร็วหัน หมุนไป ขอโทษเพื่อนโทษโทษโทษ ขึ้นแล้ว ฝากหมุนฝากหมุนด้วยต้องการคนช่วยหมุนแมนนวลด่วน หันช้ามาก
มาแล้วเว้ย
ปืนหันช้ามาก หันมาเจอแล้ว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 เออนิดนึงนิดนึงอีกตาตาจะถึงตาแล้วจะถึงตาแล้ว เออ ดับเรียบร้อย โหลดกระสุนมา ก้มมาน้องก้มมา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  หรือเร็วหันขวาหน่อยขวาขวานี่นี่หันขวาแล้วเนี่ยไม่เห็นไปเลยวะ ไอ้จะชนเราอีกแล้ว โอ้โดนชนเอ้าตายเลยชิบหายแล้ว
ตาย กำลังโหลดกระสุนอยู่
อืมยิงเข้าไป อีกนัดสองนัดไม่กี่นัดเองไม่กี่นัดไม่กี่นัดนิดเดียวนิดเดียว เออ ใส่กระสุนเข้ามา
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ระวัง <laughs> ไปปีนหน้ากระบอกปืน <laughs> เป็นทหารที่มึงโดนยิงมาแล้วเนี่ย เอาไม่ทันแหม reload ไม่ทันเฮ้ย โหเป็นภารกิจที่อะไรแบบว่าลุ้นมากครับ one more hit one more hit นะ
อีก อีกนัดหนึ่ง
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอ
ผิดด้านแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ต้องการคนช่วยหมุนต้องการคนช่วยหมุน
กูเอง
เร็วไปช่วยหมุนไปช่วยหมุนเร็ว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  จะกัดเราแล้ว อย่า
เอาแล้วเว้ย
อืมยิงยิงป่าไว้ก่อน ยิงยิงจ้า อีกนัดหนึ่งมันยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ตายวะ
มันยังไม่ตายอีกนัดหนึ่งเร็ว ไม่มันจะกินเราแล้วเดี๋ยวมันอ้าปากรอแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วยิงล่อไว้ก่อน อย่าอย่าอมอย่าอมปืนกูนะเว้ยกูไม่กินนะเว้ยกูไม่เอานะเว้ย
ตายแล้วเว้ย
ตายแล้วเหรอ เย็ดกูไม่ต้องไม่ต้องใช้ปืนใหญ่ยิงเอาปืนกลยิง โอ้ฮาวอ่ะ เก็บเก็บช่วงนี้เก็บ
เก็บเลยวะ
เก็บกองไง
ไอ้เหี้ยกองอยู่ข้างหลัง
กองอยู่กับกูเต็มไปหมดตอนเนี้ย เรียบร้อยเป็นของกูเยอะแยะ เอาแม่งหาย
เหี้ยเอ้ยหายเร็วจังวะ
เย่เอเอ
แม่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
สำเร็จเย้ สุดยอด
ปวดตับชะมัด
จัดการมันได้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
สุด
อ่าฮะ แปลว่าคือเพราะว่าเล่นเล่นเล่นกันสองคนไงไอ้เวลาหมุนมันถึงหมุนช้าปกติหมุนเร็วกว่านี้เนาะใช่ไหม
ๆคือจริงๆ normal ก็หมุนช้าอยู่แล้วนะ
อ่าฮะ แต่นี่เล่น
นี่ไม่ช้าเข้าไปใหญ่ไอ้เหี้ย
อันนี้เรามาต้องให้แบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหมุนให้ด้วยไงอะไรเงี้ย
อืม
อ่าไอ้วันนี้ก็ทะเลาะกันบ้านกูอยู่ไหน
หิมะตก
บอกนะว่าไอ้หิมะมันกบอยู่ มาถึงเจอหิมะนะฮะเออ อะไรวะนั่นเฮ้ยคาดว่าจะเป็นไข่เป็นอะไรนะเอกลิดใช่ไหม ไอ้นั่นมาจากไหนวะ
เป็น
เอาปืนสอยแม่ง
เอกลิตขนาดใหญ่มาก
อ่าขนาดใหญ่โคตร มันขึ้นมานี่เลย บายละ ทีเกมแม่งหมุนเร็วเหลือเกิน จะยิงแม่งให้หมดเลยบุกเข้าไป แหมก็จะจบใช่ป่ะหรือมีต่อหรือ จบปะวะ
เหี้ย
จบใช่ไหม อ่า mission complete เย้
ใช่
เมื่อกี้ภารกิจเมื่อกี้มันเนี่ยถึงอยากได้ถึงอยากให้คนเล่น <laughs> มึงเป็นคนฆ่าซะงั้น
แง่อะไรเหี้ยกูคนโหลดกระสุนด้วย
เออเอาซะแต่คะแนนกูมือนึงอ่ะเออ <laughs> แต่คนยิงได้เว้ย
เหี้ยเอ้ย
อ่าเรียบร้อยได้ S นะฮะ
ถามสักคำว่ากูเต็มใจไหม
อ่าก็เนี่ยจริงๆเนี่ยเสียดายคือถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยสนุกจริงคือต้องเล่นกันสี่คนนะเพราะว่าเนี่ยมันจะมีช่วยกัน reload ปืนช่วยกันหันปืนช่วยกันยิงอะไรสนุกอ่ะบอกตรงถ้าเกิดเล่นกันสี่คนสนุกกว่านี้อีกอ่า
ก็ถ้าแบ่งตามหน้าที่จริงๆคือสี่คนเนี่ยยิงหนึ่งคนโหลดกระสุนสองคนแล้วก็คอยหันปากกระบอกอีกหนึ่งคน
เสียดาย อ่า คนหนึ่งใช่คนหนึ่งได้เป็นทีมอ่ะถ้าเกิดเล่นอย่างนั้นจริงอ่ะก็บอกสนุกอ่ะ แต่เสียดายว่าไม่มีใครคือไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยก็เลยอ่ะต้องยอมได้หมื่นหนึ่งเย้
แม่ง กูจะบ้า
อ่าฮะโอเคจบ episode แล้วเนาะใช่ไหม
จบแล้ว
งั้นก็โอเคไว้คราวหน้าแล้วกันปิดปิดคลิปก็เจอกันเจอกันใหม่พันหน้าหน้าก็โอเคไปละ จบ
Episode เคลียร์
episode clear เออ episode หน้าจะเป็นอะไรอ่าโชนมี to be continue ด้วยนะอ่า next episode เออก็จะเป็นของเนบิกของเนบิกอีกครั้งนะไอ้กลุ่มกลุ่มเดิมในตอน
Counter Strike เอวิก
Counter Strike นะฮะ เกมในตำนานเลยทีเดียว
<laughs>
โอเคไปแล้วครับก็เจอกันใหม่พันหน้าครับสวัสดีครับผมเย
เออ
้ไปละ